กาฟิลกาฟิลมาเที่ยวทะเลเหรอ <laughs> ทะเลอะไรเนี่ย โอ้โหอยากกินมะพร้าว ทะเลอะไรลุง โอ้หันหน้ามาให้หน่อย ฟิล ฟิลครับ ฟิลมาดูอะไรคะ
เอาออกไม่เอกสาร
ฟิลมาดูอะไรคะ
บังตา
อ๋ออยากกินมะพร้าวโอ้โหอยู่ต้นเลยนะลุง กินได้เหรอ เอาไปฝากทวดน้ำเด้อ ได้ไหม อยากกินเลย
ปีนขึ้นไปเอานะสูงเลยนะ
บอกว่าป้าจอดรถดิป๊าป้าจอดรถหนูจะกินมะพร้าว หนูจะเป็นลิงนะ ฮะ อ๋อจะกินแล้ว